สวัสดีครับ <coughs> ก็กลับมาพบกับรายการคิดก่อนเทรดนะครับ ก็ เช่นเดิมนะเราก็มาคุยกันวันเสาร์เวลา 1 ทุ่มจนถึง 1 ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อด้วยรายการเกาะติดหุ้นใหญ่กับ Idea Trade นะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามา ดู ตลาดต่างประเทศก่อนนะครับ ตลาดต่างประเทศตอนนี้ โอเค ตลาดต่างประเทศตัวเริ่มกันที่ดาวโจนส์นะครับเริ่มที่ดาวโจนส์ ภาพเสียงชัดไหมครับ ยังไงบอกกันมาหน่อยนะครับ ดาวโจนส์เนี่ยมองว่าแนวต้านก็โอ้เนี่ยสักประมาณ 29,500 นะครับก็ประมาณ 29,500 นี่คือแนวต้านของตัว ดาวโจนส์ Time Frame Day Time Frame Day ก็ต้านแรกก็อยู่ประมาณ 29,200 นะครับ ประมาณนี้ก่อนเนาะประมาณนี้เลย โอเค ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู DAX กันบ้าง DAX นะครับ DAX Time Frame Week DAX Time Frame Week เนี่ยมาเริ่มต้นก่อนนะ เดี๋ยวผมขอย้ายตรงนี้นิดนึงนะมันไกลกัน นะครับ DAX Time Frame Week เนี่ยอ่ะมันก็ยัง sideway อยู่กรอบก็คือด้านบนก็คือต้านอยู่ที่ 1,900 19,000 13,200 นะครับ แนวรับก็อยู่ที่ 12,400 ประมาณนี้นั่นเอง Time Frame Day อ่ะ ดูแล้ว Time Frame Day เนี่ยมองว่าแบบมีโอกาสที่จะหลุดนะ มีโอกาสที่จะหลุดบอกเลยว่าเนี่ยมีโอกาสที่จะหลุดอยู่เหมือนกัน นะครับ ฮั่งเส็ง HSI นะครับฮั่งเส็ง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เหมือนกับเป็นสารวันเตี้ยลงเรื่อยๆเลย เตี้ยลงเตี้ยลงเรื่อยๆเลยนะครับมันก็ยังไม่ชัดเจนอะไรมากนะสำหรับฮั่งเส็งเอง Time Frame Day Time Frame Day มีต้านอยู่นี้ 24,800 นั่นเองนะครับ ญี่ปุ่น Time Frame Week 24,000 แนวต้านอยู่ที่ 24,000 นะครับ แนวรับอยู่ที่ 22,000 แนว Time Frame Day ล่ะ Time Frame Day ก็ออกแนว sideway นั่นเองนะครับ ก็แนวรับก็อยู่ที่ 23,000 นั่นเองนะครับ แนวต้านก็ ประมาณเดิมนะครับ 23,000 24,000 ได้ น้ำมันนะครับ โอ้โห ดูแต่ละ Product เป็นไง เรียกว่า เหนื่อย ผมเลยแบบ เหนื่อยใจมากบอกเลยแบบอึดอัด เพราะ ทำ <laughs> ไมมันอึดอัดไม่รู้ดิผมเห็นตลาดแบบนี้แล้วผมรู้สึกอึดอัด แต่ มีแต่นะ ต้องระวังให้ดี ถ้าเมื่อไหร่ที่มันระเบิด เมื่อนั้นแหละเรียกว่า เอาให้ถูกทางให้ถูกข้าง แล้วจะดีนะครับแล้วจะดี แต่ตอนนี้ตลาดมันจะทำให้เราอึดอัดอึดอัดไปเรื่อยๆนะอึดอัดอึดอัดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ น้ำมันเนี่ยมีแนวต้านอยู่ที่ 45-46 เหรียญ แนวรับก็อยู่ที่ 38 เหรียญ ถ้าหลุดตรงนี้ไปไง โอ้บ้านเราก็ไปไง มีปัญหาอีกนั่นเองนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู VIX กันหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดู VIX Index ตัว lead เรียกว่าตัวพระเอกหลักของเรา leading indicator เลย นี่แหละ ที่ตลาดไม่ลง Idea Trade confirm ว่าไม่เกี่ยวกับการเมือง ไม่เกี่ยวกับม็อบ ไม่เกี่ยวกับพรกฉุกเฉิน พูดง่ายๆ ไม่เกี่ยวกับอะไรเลย เกี่ยวกับ global market บ้านเราไม่ได้ส่งผลให้ทั่วโลกลงได้นะครับ อย่าไปเชื่อพวกที่ชอบพูดกันว่าเนี่ยบ้านเราเนี่ยตลาดหุ้นตกเพราะว่ามีม็อบมีอะไรอย่างนี้ Idea Trade confirm บ้านเรามีผลต่อดาวโจนส์ด้วยเหรอ เนี่ยตลาดดาวโจนส์ตกมาเนี่ย มีผลเหรอ ไม่มีนะครับ มันไร้สาระนะคนที่มาบอกว่าเฮ้ยเกี่ยวกับการเมือง การเมืองไม่นิ่งนะนี่ไงข้อแรกเลย VIX ขึ้น เนี่ย VIX ขึ้นขึ้นไหมขึ้น บอกไม่รู้ ถ้าเกิดใครฟังติดตามรายการคิดก่อนเทรดมาหลาย ๆ ปี ก็จะรู้อยู่แล้วว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่ VIX ขึ้น ตลาดหุ้นต้องเป็นไง ก็ต้องตก บ้านเรานะหมายถึงบ้านเรานะ และสิ่งที่สำคัญคือ Idea Trade ก็บอกตารางนี้ อ่ะ ตารางเนี้ย จริง ๆ วันนี้น้องเซินก็มีทำสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ในห้อง Idea Trade ไปนะครับ ในห้อง Division 1 เนี่ย ที่ลูกค้าหลาย ๆ คนอยู่ไปนะ ที่ลูกค้าหลาย ๆ คนอยู่ในห้องนี้ก็จะเนี่ย Idea Trade กำหนดตารางนี้มาให้เรียบร้อยแล้ว นี่เดี๋ยวให้ดูตารางนะ ตารางอ่ะนี่ตารางนี้เห็นไหมครับกำหนดว่าเป็น downtrend มาตั้งนานแล้วตั้งแต่แบบต้นไตรมาสที่ผ่านมานะ ก็คือไตรมาสของเราก็คือตั้งแต่1กันยาถึงพฤศจิกา ไตรมาสของเราเนี่ยคือจะเป็นไม่ส่งผลกระทบต่อเดือนหมดอายุ เดี๋ยวมันจะมีปัญหา เราจะคล่อมไปนะ เราจะคล่อมซีรีส์ไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าเป็นยังไงต่อ ก็ถ้าเกิด VIX มันยังขึ้นอยู่อย่างเงี้ย ก็ไม่ดีนะ ไม่ดีตลาด equity market ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเราจะมาดู silver กันกับ เดี๋ยวผมจะพยายามพูด product ใหม่ให้ตลาดใหม่ให้เหมือนกับมี product ใหม่ของตลาดอีกนะครับ product ใหม่ก็คือจะมี silver นะครับ แล้วก็จะมีตัวทองไม่ใช่ตัวยางพารานะ เดี๋ยวผมใส่ไปข้างบนแล้วกันนะ product ใหม่ มันต้องเป็น insert symbol นะ นี่ JRU นะครับ underscore con นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้คือ JR คือยางพารา rubber นะครับ แววแววมาว่าเขาหา market maker ได้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว silver เดี๋ยวผมจะไปดูในทองนะ เดี๋ยว silver จะไปดูในทอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูทองกันก่อน อันนี้เป็น silver อันนี้เป็น silver นะครับ เดี๋ยวดูทองก่อน RTXGL RTXGL เนี่ย ทองเป็นไง ระบบผมเป็นไง บอกว่า อ่ะ เป็น long ได้นะเป็นมองขึ้นได้นะครับ long เนี่ยมองขึ้นนะเป็นสีเขียวคือมองขึ้นได้ แนวรับอยู่ตรงนี้ประมาณ 1,870 75 75 ประมาณนี้ wick ขึ้นด้วยก็เลยแบบว่าอ่ะ โอเคอาศัยหน่อยตรงนี้มันมีแนวตั้งนี้นิดนึงก็ปรับมานิดนึงปรับมาให้มันแบบ อ่ะตี3เรียบร้อยโอเคถ้าเบรกตรงนี้โอ้โห เจ็บปวดถ้าเบรกตรงนี้นะ 1,910 20 ได้นะ ดูดิมันเป็นแนวต้านที่แบบสำคัญมากนะ2จุดเลยนะ2แบบ2เส้นเลยนะโอเคไหมครับประมาณนี้ RTX SL อันนี้ยังไม่ได้ปรับระบบนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกดูไว้ก่อนเดี๋ยวผมก็จะใส่ระบบขึ้นมาเขียวๆแดงๆเดี๋ยวผมจะทำหน้า silver ไว้ให้อีกหน้าหนึ่งนะครับ silver เนี่ยผมบอกเลยว่าเวลาวิ่งเนี่ยวิ่งแรงแล้วเดี๋ยวผมจะทำ เทปไว้ให้นะเดี๋ยวผมจะทำเทปเกี่ยวกับตัว silver ไว้ให้ความรู้เกี่ยวกับ silver ว่าต้องอะไรยังไงแล้วบอกหมดเปลือกเลยบอกหมดเปลือกบอกทุกอย่างนะบอกทุกอย่างให้ความรู้แบบจริงๆจังๆแบบถูกต้อง นะครับ เนี่ยพอมันเบรกเห็นไหมค่าคอมก็ถูกเดี๋ยวรายละเอียด silver เนี่ยอุ้ย รายละเอียด silver เนี่ยเดี๋ยวขอสัก สิ้นเดือนนะจริงๆผมอาจจะอัดเทปวันนี้นะจริงๆผมอาจจะอัดเทปวันนี้คืนนี้ แต่เดี๋ยวต้องให้ทีมงานตัดต่อหรือทำซับทำอะไรต่างๆนานาเอฟเฟกต์ให้สิ้นเดือนได้ขึ้นแน่นอนนะสิ้นเดือนได้ขึ้นนะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมจะทำอัดเทปให้ละเพราะน้องเขาบอกว่าพี่เดียขอไม่เกินวันจันทร์ เห็นไหมน้องสั่งผมได้อะไรเงี้ย ผมก็แบบโอเคเดี๋ยวน้องจะโทษเราเดี๋ยวน้องจะโทษเรานะครับ เนี่ย ค่าคอม silver ก็ถูกผมเคาะแล้วไม่เลยเคาะค่าคอมแล้วเรียบร้อย ไปบอกในเทปค่าคอม silver ถูกมากถูกมากนะครับถูกมาก silver เนี่ยเทรดได้แบบ2ตำแหน่งเลยนะเทรดได้แบบ2ตำแหน่งแบบ2 digit เลยเนี่ยโซเชียล2ตำแหน่งแบบ10ตังค์20ตังค์15ตังค์16ตังค์เนี่ยเทรดได้แต่ GO เทรดไม่ได้ถูกไหม GO เทรดเฉพาะจำนวนเต็ม10 Silver เทรดหลักหน่วยได้เลยของเรียกว่าหลักหน่วยของสตังค์ได้ เพราะฉะนั้น Silver เนี่ยลองคิดดูนะถ้ามันเบรกจากจุดเนี้ยมาจุดเนี้ยเป็นไงครับกี่ตังค์เนี่ยโอ้โห18มา28 10บาท ฮะ10บาท18มา28คือ10บาท โอ้100กว่าเปอร์เซ็นต์เลย10บาท ผมบอกให้ง่ายๆก่อนว่า1บาทเนี่ยเท่ากับ 3,000 ต่อคอนนะกำไรขาดทุน 3,000 ต่อคอน คูณไป10บาท 30,000 กำไร 30,000 ลงทุนเท่าไหร่ครับ ประมาณนะประมาณตลาดยังไม่เคาะนะ IM ยังไม่ชัด 4,500 หาร 4,500 กำไร6เท่าอ่ะ 600% ในช่วงเนี้ย ถ้าวางเงินไป 4,500 เนี่ยเปี้ยงเดียวเนี่ยโอ้โห6เท่าเลยนะ6เท่าเลย นะครับ ประมาณนี้แต่มันไม่สุดหรอกบางคนแบบออกตรงนี้แล้วถูกไหมออกนี่แล้วออกนี่แล้วแล้วแต่จุดออกของแต่ละคนถูกไหมครับ ประมาณนั้น เดี๋ยว silver จะมีอ่ะเดี๋ยวเราไปแตะยางพารานิดนึง ยางพาราผมบอกหน่อยว่า หาข้อมูลยากนิดนึง อันนี้ต้องใช้ BizNews นะ ต้องใช้ BizNews ผมพยายามหาข้อมูลที่แบบ Public Trading View Investing ไม่มี มีแต่ไซคอม เป็นตลาดยางพาราของ คือยางพาราบ้านยางพาราที่เราจะมาใช้เนี่ย เรียกว่าเป็นยางพาราของโตคอม เป็นยางพาราของ ญี่ปุ่นนะ อยู่ในเทรดในตลาดญี่ปุ่น เทรดในตลาดโตคอม ก็เรียกว่า นิยมอ่ะนิยม แต่ข้อมูลไม่ค่อย Public เท่าไหร่ ข้อมูลไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ BizNews ที่ผมใช้เนี่ยเป็น BizNews แบบพรีเมียม มันก็เลยมีข้อมูลแบบที่เรียกว่า มีข้อมูล community เยอะดีนะครับ แต่ไซคอมถามว่าไซคอมทำได้ไหม เดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวผมจะให้ดู ผมเชื่อว่าผมจะเป็นคนแรกๆอ่ะที่เอามาพูดเรื่องพวกนี้นะ เดี๋ยวยางพาราผมก็จะมีพูดนะ เดี๋ยวยางพาราผมก็จะมีพูด อันนี้คือโตคอม อันนี้คือโตคอมนะ เดี๋ยวผมเอาเป็นชาร์ตให้ดู อันนี้คือแบบขอเสียเวลานิดนึงนะครับไซคอม SI SI อะไรวะ ลองจำไม่ได้ ไซคอม เดี๋ยว ผมจำไม่ได้ มาดู Interfuture นะครับ แล้ว Commodity Future ไซคอมใช้เป็น ไซคอมใช้เป็นอะไรอ่ะ SRU อ๋อใช้ SRU เหมือนกันนะ SRU underscore con SRU underscore con อ่ะ ถามว่าเหมือนกันไหม เนี่ย โอเค เหมือนกันไหมครับ อันนี้ขึ้นมาลงลงลงคล้ายๆคล้ายๆขึ้นมาลงมา เบรกแล้วโตคอมก็เบรกอ่ะถามว่าคล้ายไหมตรงจุดนี้อันนี้ลงอย่างเดียวเลยอันนี้ยัง sideway อยู่ เรียกว่าบอกว่าอ่ะไอ้นี่ขึ้นมาก่อนขึ้นมา peak เลยตรงนี้ไอ้ไซคอมไม่ขึ้น แล้วก็อันนี้ลงมาตืดมีเด้งคือถามว่ามัน100%ไหม ไม่ร้อยโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นใครไปใช้ไซคอมเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเราเทรดบนตลาดโตคอมเราต้องใช้ข้อมูลของโตคอมตอนนี้โตคอมก็อยู่ที่ประมาณ200แล้วเวลาตอนเนี้ยยางพาราเนี่ยดูนะดูยางพารานะ ดูดีๆนะจับตาเลยนะยางพาราไม่มาเดือนหน้าแต่อันนี้เอามาพูดก่อนให้นักลงทุนชินให้นักลงทุนชิน นี่ อยู่ในกรอบไหมยางพาราตอนนี้เทรดในกรอบได้เทรดในกรอบได้ ถูกไหมครับและยางพาราเนี่ยเรียกว่ากรอบชัดเจนมากผมบอกอย่างนี้ สินค้า commodity เวลามัน sideway มัน sideway ชัด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเบรก มันก็ชัดเช่นเดียวกันเดี๋ยวให้ไปดู ถั่วเหลืองแป๊บหนึ่ง แวะไปดูถั่วเหลืองหน่อย ถั่วเหลือง นี่ไง soybean เนี่ยเห็นไหมคือถามว่าถ้าเกิดมีถั่วเหลืองเนี่ยช่วงเนี้ยถ้าเกิดเราลุกกรอบ sideway นะโอ้โหเป็นไง แจ่มแมวแจ่มแมวมากนะแจ่มแมวนี่เป็นไง sideway แล้วมัน sideway ทิ้งเป็นไงนานตั้งแต่61นี่63 2ปีอะครับ แล้วดูสิ เวลาบอกแล้วสินค้า commodity เวลามัน sideway เนี่ย sideway นานแล้วเวลามันเบรกมันเป็นไงเบรกจริงบอกเลยว่าสินค้า commodity เทรดง่าย ขอแค่ข้อเดียวเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาถึงแนวต้านแล้วเห็นไหมที่ผมบอกไว้เห็นไหมขึ้นมาถึงแนวต้านหลังจากนี้ผมเดาไว้ก่อนเลย sideway ละ สินค้า commodity เทรดง่าย จำไว้เลยนะเทรดง่ายไม่ต้องคิดอะไรมาก sideway คือ sideway trend คือเทรนด์อย่าไปคาดการเทรนด์อย่าไปคาดการอะไรต่างๆนานาโอเคไหมครับประมาณนี้นะประมาณนี้ เนาะเดี๋ยวเรามาคุยกันเพราะฉะนั้นตัว ยางพาราก็เช่นเดียวกันเนี่ย ตอนนี้ถามว่าสองคิดดูนะครับจากเท่าไหร่ครับมันสมมติเราบอกเฮ้ยโอเคมันลงมาถึงตรงนี้ เราแบบมองว่ามันอยู่ในกรอบ sideway ถูกไหมเรามองว่าโอเคมันลงมาเนี่ยข้างล่างเราเริ่มถัวได้ถูกไหมครับเราเริ่มแบบเฮ้ยรับไป52มา46ถามว่า ตรงเนี้ยขาดทุนคิดยังไง ตัว rubber เนี่ยอันนี้คือพูดคร่าวๆให้ฟังเดี๋ยวจะมีคลิปพิเศษสำหรับ rubber 1คลิปมีคลิปพิเศษสำหรับ silver อีก1คลิปเลยนะไม่ได้เอามารวมกันนะครับอ่ะตัว เรียกว่า rubber เนี่ย rubber คือมันประมาณ1บาทเนี่ย1บาทมันคือ300แป๊บหนึ่งอ่ะ1บาทมันคือ300 1บาทคือ300ตรงนี้กี่บาท6บาท6บาทก็600 6บาทคูณ300ก็1,800ใช่ไหม1,800ขาดทุน1,800 1,800ประมาณนี้นะครับแล้วก็ IM เนี่ย IM มันก็ไม่เท่าไหร่นะ 5,000 สูงกว่า Silver นิดนึง 5,000 ประมาณนี้ นะครับแต่ถูกกว่าทองถูกกว่าทองถูกไหมแต่ไม่ได้เหมาะสินค้า Silver ไม่ใช่สินค้า Commodity พวก Rubber เนี่ยอย่าไปเทรด intraday นะ อย่าไปเทรด intraday เดี๋ยวผมจะให้ดู candlestick intraday เนี่ยเรียกว่ามันเป็นไง ไม่ค่อยแกว่งเท่าไหร่ไม่ค่อยแกว่งเท่าไหร่ high กับ low เนี่ยเป็นไงแคบต้องเน้นถือต้องเน้นถือนะครับมีบางวันที่มัน peak peak ทุกสินค้าแหละมันก็มีแค่บางวันที่ peak peak นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ยังไงถ้าเกิดตลาดมาผมก็จะพยายามเอามาแนะนำแล้วกันนะเอามาแนะนำแล้วกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันโดยสรุปตัวทอง ผมก็มองว่าถ้าเกิดมันเบรก1,920 ได้เนี่ย แปลว่ามองขึ้นต่อมองขึ้นต่อนะตอนนี้ก็เป็นไง L ได้ไหม L ได้ถ้าเกิดจะ L ตอนนี้ stop loss ก็ ลึกไปหน่อย7 7 7 8 7 8ก็20เหรียญ นะ78ก็20เหรียญ แล้วรอบนี้ถ้ามันเบรกนะผมว่ามันเบรกจริงด้วยถ้ารอบนี้มันเบรกอะผมว่ามันเบรกจริงโอเคไหมครับประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูเซตกันก่อนมาดูเซตกันต่อ มาดูเซตกันหน่อยนะเซตอาทิตย์ที่แล้วที่ผมแบบมีเวลาผมก็ดูเอ้ยถ้า มาดูเรื่องของ index ให้ใช่มาดูเรื่องของ sector ให้ถูกไหมมาดูเรื่องของ sector ให้เอาเรามาดูเซตกันก่อนมาดู SET time frame week เป็นไง ผมบอกแล้วเห็นไหมเซตเนี่ยเป็นไงครับเดี๋ยวเราปรับ trend line นิดนึงนะ trend line แบบไม่ค่อยสวยแล้วนี่เป็นไงปึ๊บปรับหน่อยปรับหน่อยมันก็แบบเรียกว่าปรับจูนนิดนึงมันไม่สวยเราก็ต้องปรับถูกไหมครับ เดี๋ยวก่อนนะทำไม โอเคนี่ ผมปรับให้นะนี่ แปลกจังว่ามัน โอเค วาดใหม่แล้วนะ วาดใหม่ง่ายกว่า โอเค นี่ผมทำเป็นสีแดงไว้ให้เป็นเส้นกดเป็นเส้นกดนี่เห็นไหม นะครับ โอเค save ไว้ก่อนเดี๋ยวนี่โอเค กรึส แบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็ลองเอามันมาดูว่าโอเคมันจะมาได้จริงไหม เพราะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่สวยแต่ดูว่ามันคือเส้นกดตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัว SET จะขึ้นถ้าเกิดตัวเซตจะขึ้นเนี่ยต้องผ่านต้านนี้ไปก่อนต้องผ่านต้านนี้ไปก่อนถูกไหมครับเอาต้านนี้แบบใกล้ๆเนี่ยจอๆเลยเรียกว่าล่อๆเลยแบบเรียกว่าล่อโจรอ่ะเรียกว่าล่อโจรนะถ้าเกิดเป็นเบรกนี่ก็หน้าแหกได้เช่นกัน แต่ข้างบนเป็นไงโอ้โหปวดหัวเลยไหมต้านเยอะเกินนี่ ถามว่า จะลงไปถึงไหน ขอ1,100เนี่ยผมเขียนไว้ละ1,055 1,111เนี่ย1111เนี่ยกั้นใจซื้อได้แต่ถ้าเกิดแบบรับได้นะรับได้แต่ถ้าเกิด1,055เนี่ยเรียกว่า bottom ของรอบนี้ละเรียกว่า bottom ของรอบนี้เลยนั่นเองนะครับประมาณนี้ time frame day ล่ะ time frame โอ้โหนี่ไงขึ้นมาชนเบรกไปไงลงต่อ สวยงามไหมสวยงามสวยงามนั่นเองนะครับประมาณนี้มาดู Set 50 Future กัน S50 นะครับมาดู time frame week ก่อน มาดู time frame week นะ เป็นไงขึ้นมาแล้วก็ชนถูกไหมนี่ไหมสวยไหมสวยลงมาเท่าไหร่นี่เองสักประมาณสัก757ก่อน757ขอ757นะ757 758นะครับแล้วก็ผมบอกว่า เสี่ยงนิดๆคือ767.6อันนี้คือเสี่ยงนิดๆแต่ถ้าเกิด681นี่คือกั้นใจ L หรือหลับตาเคาะ L ได้เลย นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคเนาะ Time frame day ก็เป็นไงขึ้นมาชนหูเป็นไงนี่เป็นไงเส้นหลายๆเส้นรวมกันนี่คือต้องโคตร strong เลยเรียกว่าแบบสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมว เห็นไหมสุดยอดสุดยอดนะครับ ได้ยินผมกันปะคอมเมนต์ไม่มีเลยไหนถ้าเกิดได้ยินไหนลองคอมเมนต์มากันหน่อยนะครับโอเคเนาะ โอเคหรือผมพูดมาตั้งนานแล้วไม่ได้ยินเสียงผมก็เลยใช่ไหมหรือเปล่าหรือยังไงไม่แน่ใจ ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนิดนึงนะครับ โอเคตรงนี้เป็นไงต้านแบบมหาศาลมหาศาลเลย ลงมานี่คือเท่าไหร่ครับ750 753โอเคไหม753นะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่างประเทศต่อเนื่องกันนิดนึงอย่าลืมนะ Rubble silver สินค้าใหม่ที่ ผมรับรองรับประกัน ถ้า silver มา GO อาจจะเป็นหมันก็ได้ บอกเลย GO อาจจะแบบเฮ้ยคนอาจจะไม่เทรด GO ก็ได้นะอาจจะเทรดน้อยลง volume GO จะหายไปก็ได้ นะเพราะอะไร ค่าคอมถูก IM ถูก วิ่งดี วิ่งดี เห็นไหมเพราะฉะนั้น gearing ชัดเห็นไหมครับประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะมาดูจาการ์ตาหน่อยจาการ์ตา มันก็ยังทรงๆอยู่นะยังแบบยังไม่เบรกอะไรมากฟิลิปปินส์อ่ะฟิลิปปินส์ก็ sideway ผมถึงบอกไงเห็นไหมว่าไงไม่ได้เกี่ยวที่ตลาดหุ้นไทยลงเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับม็อบไม่ได้เกี่ยวกับพลกรไม่ได้เกี่ยวกับการเมือง ถ้าพูดภาษาวัยรุ่นนะภาษาแบบง่ายๆมันไหมนะ ไม่ได้เกี่ยวกับในประเทศอะไรเลยนะไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะเกี่ยวกับ global market ชัดๆพวกที่ชอบแบบบอกสรุปว่าเนี่ยการเมืองมานั่นนี่นู่นไร้สาระพวกนั้นนะครับประมาณนั้นนะประมาณนั้น มาดู ดอลลาร์ index หน่อยมาดูดอลลาร์ index หน่อย ดอลลาร์ index เรียกว่าเป็นไง ก็ยัง sideway อยู่ยัง sideway อยู่นะยัง sideway อยู่แล้วพอค่าเงินบาทเราอ่ะโอ้โหนี่ไงค่าเงินบาทเราเป็นไง sideway ไหม sideway เช่นกันนะค่าเงินบาทเราก็เริ่มอ่อนแล้วเริ่มอ่อนแล้วนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ที่มันลงมาตรงนี้ใช่ไหม3 3 3 1อันนี้ก็ ค่อนข้างขึ้นมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหน่อยนะครับประมาณนั้นมาดูไทยบาทเทียบกับฮ่องกงเฮ้ยเราเริ่มจะอ่อนจริงนะเทียบกับลาวเราก็อ่อนลงมานิดนึงเทียบกับสิงคโปร์เราเริ่มอ่อนลงมาหน่อยละเทียบกับไต้หวันเราเริ่มจะทรงญี่ปุ่นเราดีหน่อยนะครับ เซี่ยงไฮ้ Composite เซี่ยงไฮ้ Composite ยัง sideway อยู่ยัง sideway อยู่นะจีนตลาดจีนตลาดจีนเนี่ยก็เรียกว่า รอสะสมพลังนะเห็นไหมรอสะสมพลังเนี่ยตลาดจีนคือถ้ามันเบรกได้นี่คือก็ shoot อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ CSI 300อันนี้เซี่ยงเรียกว่า Copper เป็นไง ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่ bond อ่ะ bond ก็ sideway โอ้ยพูดตลาดแบบนี้เป็นไงเหนื่อยเรียกว่าแบบ sideway ตลาด sideway เพราะฉะนั้นช่วงนี้คือต้องเป็นไงเล่นสั้นเทรดสั้นหน่อยช่วงนี้ต้องเทรดสั้นหน่อยอันนี้เป็นอะไรครับ US กับ China US กับ China เป็นไงก็ค่อนข้างจะChina นี่แข็งค่าขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ China แข็งค่าขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้ที่ผมบอกคือถั่วเหลืองถั่วเหลืองนี่น่าจะแบบติดต้านแล้วพอถั่วเหลืองติดต้านตัวที่หุ้นที่เกี่ยวกับถั่วเหลืองก็อาจจะไปต่อได้ไม่ไกลแล้วนะครับจำไว้นะหุ้นที่เกี่ยวกับถั่วเหลืองน่าจะไปต่อได้ไม่ไกลแล้วแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่ทำ double bottom เอ้ย double top นี่ double top คือไงขึ้นมาแล้วก็ สองยอดไม่ผ่านทีหนึ่งเห็นไหมแต่ก่อนไม่มีนะไม่มีนี่ตรงมีตรงนี้เห็นไหมมันก็แบบถึงลงไงเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวถั่วเหลืองอาจจะมีโอกาสลงต่อได้นั่นเองนะครับ อันนี้คืออะไรครับถ่านหินอาจจะเนี่ยนะบ้านปูไปไงที่มันชูขึ้นมาบ้านปูปื๊ดลงมาแล้วนั่นเองนะครับ US เรียกว่าอันนี้คือดอลลาร์ยูโรก็เรียกว่า ก็ได้อยู่นะยูโรยังแข็งอยู่นะครับยูโรยังแข็งค่าได้อยู่ไทยบาทที่กับฟิลิปปินส์เฮ้ยเราดีกว่าฟิลิปปินส์ กับอินโดอ่ะเราทรง US เข้าอินโดไหมไม่เข้าเข้าฟิลิปปินส์ไหมไม่เข้าออกเลยซ้ำ ตุรกี Turkish เนี่ยก็อาจจะเรียกว่า ไม่ดีเท่าไหร่นะครับไม่ดีเท่าไหร่ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดู sector หน่อยดิ sector ไหนที่ยังไม่ลง sector ไหน เดี๋ยวไล่แบบเร็วๆนะ transport เอาไปทำ frame week แล้วกันนะตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วกันผมจะแบบไปเร็วๆว่า sector ไหนที่อาจจะลงต่อในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับ transport tourist นี่ก็ยังลงต่อได้ steel steel นี่เรียกว่า เกาะนะ steel นี่ถือว่าเฮ้ยมันเริ่มมานะเหมือน steel จะมานะ PF อันนี้prop นี่ PKG packaging โอเค ปิโต้ไม่ได้เท่าไหร่ person เฮ้ยอันนี้ดีนะ person นี่เรียกว่ากลุ่มนี้มีแววกลุ่มนี้มีแวว กลุ่มนี้มีแววลองไปหาหุ้นในกลุ่มนี้ดูนะ เดี๋ยวผมลองอันเนี้ย person ก็เนี่ยประมาณเนี้ยลองไปหาได้นะครับประมาณนี้เนี่ย1 2อ๋อมันเพราะไอ้นี่เปล่าไอ้มันเพราะไอ้นี่แน่นอนผมว่ามันเพราะไอ้หุ้นถุงมือยางนะเพราะหุ้นถุงมือยาง นะตัวอื่นอาจจะแบบไม่ได้ดีเท่าก็ได้ตัวอื่นอาจจะไม่ได้ดีเท่านะครับประมาณนั้นหุ้นถุงมือยางอยู่ใน persons TNR นี่ TNR เฮ้ย TNR ไม่ขี้เหร่ TNR ไม่ขี้เหร่นะ TNR เนี่ยบอกเลยสวยTNR สวยนะ เดี๋ยวผมโน้ตไว้ก่อนนะ TNR เนี่ย นะดูดีนะ ท็อปอ่ะท็อปก็แต่ผมว่า TNR เนี่ยTNR ดูเหมือนมีแววจะเบรกนะ TNR ดูแววจะเบรกตัวหนึ่ง ประมาณนั้น paper ก็ไม่ media insurance ICT Home Health นี่ลงเยอะเลยนะ Health นี่ลงเยอะมันเพราะโรงพยาบาลใหม่เปิดหรือเปล่านะเพราะว่าไอตัว Med Park เปิดนะ Food ก็ลงนะเนี่ย Food ก็ลงนะเห็นไหม Food ก็ยังลงได้อยู่นะครับ Fin Fashion Electron นะครับ Energy Con เนี่ยเราต้อง auto นี่เฮ้ย auto ดูดีนะเดี๋ยวเราลองดูชาร์ป auto หน่อย โห auto เยอะเลยนะหลายตัวเลยลองกลับไปทำการบ้านเกี่ยวกับ auto ดูนะเดี๋ยวผมขอไวๆนิดนึง AH อ๋อนี่ไง AH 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 ได้อยู่นะ AH ตะกี้ TNR ฮะ AH โอเค HFT อ่ะ HFT ไม่เท่าไหร่ นี่ IHL ก็ได้นะ IHL นี่ดูจะทรงดีนะ IHL ต้องกลับไปทำการบ้านต่ออีกทีนะครับ IRC เห็นไหมอ่ะประมาณนี้อ่ะอากิ อากิก็เอ้ยอากิก็ได้อยู่นะไหนลองดูอันนี้อากิมีอะไรมั่ง โอ้อากิก็หลายตัวอยู่นะ นี่อะไรเนี่ยเนอ โอ้เนอก็ได้อยู่นะเนอก็ไปบินละ สีตรัง ปีนี้อากิมานะครับ โอเค เทคก็ได้นะเทคก็ได้ลองกลับไปทำการบ้านต่อนะครับ โอเคประมาณนี้